สวัสดีครับพี่ๆนะนะสายตกหมึกและสายตกปลาทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ครับผม วันนี้มาออกตกก่อนช่วงน้ำจะเต็มครับ วันนี้น้ำขึ้นสูงมากเลยครับ เกือบจะ ขึ้นสุดแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นสุดน้ำก็จะตายนะครับแต่ก่อนน้ำตายนะครับเดี๋ยวผมมารอลุ้นดูครับว่า จะได้หมึกหรือเปล่านะครับ เอา โดนทุกคน โดนโดน โดนเฉย โดนไงวะเนี่ย เป็นผลงานของโยค่ายแจ็คเวครับผมแจ็คเวแตงกวาครับตัวนี้นี่ แจ็คเวแตงกวาครับใสสวยเลย จำเลยตัวนี้ โอเค อูหูพ่นใส่หน้า ก่อนมาทำก่อนไปทำงานครับ มาตกหมึก ก็ยังได้หมึกครับโอเคเดี๋ยวหมึกไปเก็บก่อน แต้มที่สองครับ แต้มที่สองมาแล้วนี่ โอ้ตัวนี้ไซส์สวยอยู่ นี่ครับ เป็นผลงานของโยค่ายแจ็คเวครับนี่ ตกหมึกเช้านี้ครับ เช้านี้ก็ผมก็คงจะต้องขอตัวไปกับเจ้าหมึกแต้มแต้มนี้แล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำงานไม่ทันครับ ฝากแจ็คเวไว้ด้วยนะครับนี่แล้วก็ฝากช่องตกหมึกหาเพื่อนโมไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ